สวัสดีครับ ชาวราศีตุลนะครับ ต้อนรับสู่ J Thanut Official นะครับ คอนเทนต์วันนี้ก็คือ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนะครับ ชาวราศีตุล มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ลุยเลยเนาะ ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระศุกร์นะครับ ตอนนี้ไปอยู่ในภพอรินะครับ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะแบบ มันรู้สึกมีปัญหา มีหรือแบบไม่ค่อยสบอารมณ์กับตัวเองบ้าง หรือทำอะไรแล้วก็อาจจะติดขัดนะครับ ภายในต้นเดือนเนาะ สตั๊กมีปัญหา ไม่โอเคนะครับ ทั้งเรื่องเงินหรือเรื่องส่วนตัวของตัวเองนะครับ เพราะดาวของคุณเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือน ตัวตนและก็ดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับ รวมไปถึงของเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับ ซึ่งไปสถิตอยู่ในภพอรินะครับ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของท้องนะครับ ของถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับมดลูก อะไรประมาณนี้นะครับผม ดาวย้ายก่อนเลยต้องบอกว่าเดี๋ยวผมไปเจาะดาวคุณกันเลย ดาวคุณเนี่ย ดาวพระศุกร์เนี่ยคือดาวประจำตัวของชาวราศีตุลเนี่ย เขาจะย้ายวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับ คือปลายเดือน 25 พฤษภาคมย้ายไปอยู่ในภพปัตตนินะครับ ผมมาดูข่าวปัตตนิก็แน่นอนมันแปลว่าหุ้นส่วนคู่สัญญาและก็ความรักนะครับ ปัตตนิ พอมีดาวคุณมาอยู่นะครับ เป็นประก็หมายถึงว่าอะไรคนโสด มีคนเข้ามาคุยหลากหลาย แล้วเล็งมาที่ตัวคุณดาวประจำตัวคุณเล็งมาที่ตัวคุณถึงจะเป็นประก็จริง มันแปลว่าอะไรคุณจะมีออร่าเพิ่มขึ้นครับ นะครับ คุณจะมีคนมาเข้ามาเยอะขึ้นยวบยาบยุบยิบ นะครับคือปลายเดือนไปแล้วเนี่ยจะค่อนข้างฮอตนะ ปลายเดือนนี่ค่อนข้างฮอตแน่นอนชาวราศีตุลเตรียมตัวนะครับคนโสด ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับโอเค พอช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องคู่หรือว่าแบบ ตัวเองมีความรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็พานไปลงที่คู่หรือทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับ แต่ว่าพอเดี๋ยว วันปลายเดือนเนี่ยที่ย้ายมาก็อาจจะดีขึ้นประมาณ 50% ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ดีขึ้นประมาณ 50% สุขภาพของคุณด้วยก็จะดีขึ้นครับ ค่อยๆทุเลานะ ต้องใช้คำนี้นะครับผม ต่อไปดาวอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เขามาอยู่ในปัตตนินะครับ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับ ไอ้คนที่ไม่ใช่อยู่ดีก็เข้ามา หรือว่าอยู่ดีคนที่เขา on on off off ไปแล้วก็มานะครับ ที่อยู่ปัตตนิ แต่คนที่ชัดเจนจะเหลือเพียงแค่ไม่กี่คน เพราะดาวอาทิตย์ที่เป็นเรือนลาภะเขาย้ายไปอยู่มรณะครับ คนที่เข้ามาแบบ คุยทักๆเล่นๆก็จะหายนะ โชคลาภท่านจะชัดเจนขึ้นในวันที่หลังวันที่ 15 เป็นต้นไปนะ 16 หวยใกล้ออกเนาะ 16 เสี่ยงได้นะครับ เลขจากเรื่องเก่าๆของเก่าๆนะครับ มรดกตกทอด อะไรประมาณนี้ครับ ไปเข้าอยู่ในภพมรณะนะครับ เลขที่ค่อนข้างจะเป็นเลขเก่าๆ เลขเดิมๆซ้ำๆนะครับ หรือเป็นเลขจาก นะเลขจากทางไกลนะครับเลขจากรถเลขจากบ้านก็ดีนะครับน่าจะเป็นบ้านเก่าบ้านใหม่เสี่ยงได้หมดนะครับผม15นี้ย้ายไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับเป็นเจ้าเรือนมรณะนะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก นะครับก็ดีนะครับต่อไปดาว สุดท้ายนะครับ ดาวพระอังคารนะครับเขาจะย้ายวันที่18นะครับดาวพระอังคารนี่เขาแน่นอนเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะครับ ปัตตนิ แล้วก็เจ้าเรือนของกระดุมพระนะครับตอนนี้การเงินการทอง ก็จะย้ายไปอยู่ในภพอริ ปัตตนิไปอยู่ในภพอริด้วยกระดุมพระไปอยู่ในภพอริต้องแยกเป็น2เรื่องคือเงินของท่านอาจจะ มีปัญหาต้องใช้เงินในการแก้ไขปัญหาอะไรก็ใช้เงินในการแก้นะครับปักหลังนะครับต้องบอกงี้เลยชาวราศีตุลนะครับ แก้ไขเรื่องเงินมีเงินต้องใช้เงินแก้ไข หรือใช้คำว่า บางทีอาจจะคนที่มีคู่อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนิดๆหน่อยๆนะ เพราะไม่เยอะมากนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะดาว ตัวคุณอ่ะ เขาย้ายไปแล้วตัวคุณน่าจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นหรือมีความใจเย็นนะครับแต่ก็ยังจะมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆนะครับเกิดจากความไม่เข้าอกเข้าใจกันนะครับแต่ไม่ถึงขั้นร้ายแรงหรอกครับชาวราศีตุลครับก็ฝากประมาณนี้ละกันนะครับให้ระมัดระวังหรือให้เตรียมรับเรื่องดีๆไว้นะครับมีทั้งดีทั้งร้ายแน่นอนนะครับดาว3ดวงย้ายนะครับปักหลักนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ J Thanut Official ด้วยครับสวัสดีครับ